จ้ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเข้ามาเข้ามานะคะ เข้ามาก่อนเลยนะคะ ทุกคนวันนี้แอดบีนะคะ มาแบ่งปันน้ำใจก็คือ วันนี้มีฮานอยรวมเก้าฮานอยเลยนะคะเก้าฮานอยในชุดเดียวนะ รับรองว่ามาทุกตัวนะคะ อาจจะมีหลุดบ้างนะคะ อาจจะมีหลุดบ้างสักหนึ่งหน่อยสองหน่อยนะคะ อันนี้เก้าฮานอยเริ่มจากตั้งแต่ฮานอยทีวีขึ้นไปเลยนะคะ เริ่มจากฮานอยทีวีขึ้นไปเลยนะคะ จนไปถึงนอย อี เอ็กซ์ เลยนะคะทุกคน ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เรามาแบ่งปันน้ำใจให้คุณแล้วนะคะทุกคนนะคะ และถ้าใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี โปรโมชั่น สามเก้าเก้า นะคะ ถึงวันคริสต์มาสก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ถ้าหมดโปรนี้นะคะ บอกได้เลยว่า หนึ่งพัน บาทตลอดชีพ แต่โปรของเราตอนนี้ สามเก้าเก้า ตลอดชีพจ้า นะคะ คนละหนึ่งไลค์ค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์ ดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ ฮานอยรวมนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ รวมเก้าหน่อยนะคะ รวมเก้าหน่อยนะ ตัวเด่นของเรานะคะก็จะเป็น เด่นนะคะ ศูนย์นะคะ แปด เด่นศูนย์แปดนะคะ วินนะคะ ก็คือ เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง นี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบเลขศูนย์นะคะ ถ้าใครชอบเลขศูนย์ให้เอาเลขศูนย์มาวินนะคะ มาวินจับใส่กันได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ขอเน้นเป็นเลขศูนย์นะ เด่น เด่นเลขศูนย์นะจ๊ะ ทุกคน ถ้าใครชอบนะ หรือถ้าทุกคนชอบเลขแปด ให้เอาเลขแปดมามัดกับตัววินนะคะ แต่ถ้าทางที่ดีให้เอาหกตัวนี้นะคะ มัดแล้วมาวินกันให้หมดนะคะ แทงบนล่างนะคะ แทงบนล่างไม่กลับก็ได้นะคะ ทุกคน ไม่ต้องกลับก็ได้ ทุกคนจะได้เด่นเลยนะคะ ก็คือสองเด้งนะคะ อาจจะมาทั้งบนและก็ล่าง แต่ถ้าใครชอบลูดก็ลูดได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบวิ่งก็วิ่งได้เลย เลือกเอานะคะ เพราะว่าวันนี้แอดบีมาแบ่งปันน้ำใจทุกคนนะ เราจะแบ่งทุกวันนี้เราจะแบ่งคือนิเคอิเช้า ฮานอย และก็ดาวโจนส์ เราจะลงวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ รวมฮานอยได้เลยนะคะทุกคน และถ้าใครอยากเข้าห้อง วี ไอ พี รีบมาเลยนะคะ รีบมาเลย และตัวเจาะของ แอด บี นะคะ เจาะให้แต่ถ้าอยากได้ชุดเต็มให้มาห้อง วี ไอ พี มีทุกหวยและทุกหุ้นนะคะ มีทุกหวยและทุกหุ้นคุณไม่ต้องลังเลเลยนะคะ การลังเลคือทำให้คุณไม่พัฒนาทำให้คุณไม่ถูกหวยนะคะ ใจกล้าเล่นก็ต้องกล้าลงทุนนะคะ บาทสองบาทก็เล่นไปเลยนะคะ ทุกคน เจาะให้นะคะ เจาะให้ จะเป็น ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์สี่ นะคะ ศูนย์แปด แล้วก็ ศูนย์เก้า ฮานอยนะคะ สี่แปด สี่เก้า แปดเก้า นะคะ สี่แปด สี่เก้า แล้วก็ แปดเก้า นะคะ เลขสามตัวนะคะ ขอให้เน้นคือ เอ่อ เน้นให้เป็น ศูนย์ สี่ แปด นะคะ แล้วก็ สี่แปดเก้า แล้วก็ สี่ ศูนย์แปดเก้า นะคะ ศูนย์แปดเก้า นะคะ ถ้าใครนะคะอยากเข้าห้อง วี ไอ พี รีบมาเลยโปรโมชั่นถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมเห็นคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และ แอด บี จะมาลงให้ทุกคนใหม่ คือดาวโจนส์จ้า